รับแจ้งเหตุครูสามคนหายจากโรงเรียน รับแจ้งเหตุครูสามคนหายจากโรงเรียนคาดว่าน่าจะถูกจับเป็นตัวประกัน ขอสนับสนุนกำลังเสริมวสี่ร่วมที่หมายเป็น ขอภาพคุณครูในที่เกิดเหตุเปลี่ยน รับแจ้งที่หมายเป็นคุณครูชาวต่างชาติหนึ่งรายและคุณครูหญิงสองรายเปลี่ยน ผู้ก่อเหตุต้องการให้นักเรียนทำภารกิจสามด่านให้สำเร็จ
อ่ามาเลยมาเลย ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ เล็งดีๆ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
ถ้าไม่สำเร็จคุณครูจะต้องโดนทำโทษ ทราบวยี่ห้าที่หมาย ในการวสี่ครั้งนี้เราจะตั้งชื่อว่า อนุบาล challenge
อนุบาล challenge Presented by นมเปรี้ยวดัชมิลคิดโฉมใหม่ลายมินเนี่ยน เกมสุดมันกับ สาม ภารกิจ ซึ่งถ้าเด็กๆทำสำเร็จนอกจากจะช่วยคุณครูได้แล้ว ก็จะได้รับ item ทั้ง สาม รวมถึงนมเปรี้ยวดัชมิลคิดไปแบบยกโรงเรียนเลยครับ
สวัสดีครับพบกับพี่มิ้วหัวหน้าแก๊งเด็กๆฟันน้ำนมครับวันนี้บุกมาที่โรงเรียนแสงโสมครับผม ก่อนหน้านี้ครับพี่มิ้วให้พี่ๆทีมงานเนี่ยมาคัดเลือกเด็กๆครับที่จะไปแข่งเกมกับพี่มิ้วบรรยากาศจะเป็นยังไงสนุกสนานขนาดไหนไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่าครับเชิญ
ลาพันเซลรู้จักคำว่าภารกิจไหม
หนูรู้ ภารกิจแปลว่าต้องไปหาของสมบัติ เนี่ยกิจกรรม งานดูดฝุ่น ง่ายที่สุดก็แค่ถู หนูชอบถูพื้นที่สุด อ่ะพี่อยากเต้นอ่ะ
เออ เออ
ใครอยากเล่นเกมยกมือขึ้น
สู้ไหมลูก
คือ
ดัชมิลคิดทำมาจากน้ำนมโคแท้ ซึ่งในน้ำนมโคจะมีแคลเซียม และสิ่งนี้จำเป็นต่อการพัฒนากระดูกของเด็กๆ ให้แข็งแรง ซึ่งภารกิจแรกเราจะเริ่มท้าทายความแข็งแรงของกระดูก และกล้ามเนื้อของเด็กอนุบาล ด้วยการให้พวกเขากระโดดลงตรงพี่วัวโยกเยกทีละคน ซึ่งน้องๆทั้งสามคนจะต้องทรงตัวอยู่บนพี่วัวให้ได้ทั้งหมด
มาอยู่กับเด็กๆทั้งสามคนแล้วก็ teacher อีกหนึ่งท่าน Hey. สวัสดีครับ What's your name?
Uh, Teacher Russell.
ครับ เอ่อมีจะให้กำลังใจเด็กๆไหมครับ คุณครูครับ
What?
วัดคุณครูบอกว่าให้เด็กๆคิดถึงวัด เด็กๆจะได้มีสมาธิ ใช่ไหม Yes.
Translator.
นั่นแหละ อ่า โอ้โหมิวเครียดอ่ะถ้าตอนเด็กๆไม่ตั้งใจอ่ะเอามาเป็นชุดเลยอ่ะเอ่อ teacher you you stand up walk go to the ตรงนู้น thank you ครับผม โอเค เป็นไงป สี่ แปด ปีของพี่มิว สามารถให้คุณครูไปนั่งตรงนู้นได้ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆจ๋าเตรียมตัวจ้ะ ระวัง
นอกจากการท้าเด็กอนุบาลกระโดดให้ไกลกว่า หนึ่ง เมตรแล้ว ความยากที่สุดในเกมนี้ ก็คือพื้นที่ที่จำกัด แถมยังโยกเยกไปมาอีกด้วย มาเอาใจช่วยพวกเขากันเลยครับ
ไปได้ครับ คนแรกวัดเออ เออ เออโอ้ยใจหายใจคว่ำเลย เมลอนพร้อมไหมคะลูก ดูดีๆ พร้อมแล้ว กระโดดค่ะ ไป โอ้โห ไป โอ้โห คืองงตรงนี้ งงคือกระโดดไปแล้ว มองหน้ากันทำไม เอออัลฟาครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว เตรียมตัว ระวัง ไปได้ครับอัลฟา ได้ไม่ได้ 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 ได้ไม่ได้
Oh no!
ได้ไม่ได้ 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 นับหนึ่งถึงห้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกมนี้ถือว่าทำสำเร็จครับ สำเร็จอย่างนี้ คุณครูรอดก็รับไอเทมไปเลย
ดัชมิลคิดหมักด้วยจุลินทรีย์ดีในโยเกิร์ต ช่วยต่อสู้กับแบคทีเรียตัวร้าย รวมถึงสร้างสมดุลให้ลำไส้ของเรา เหมือนกับเกมเกมนี้ ที่น้องๆอนุบาลทั้งสามคน จะต้องรวมพลัง กลิ้งลูกบอลจุลินทรีย์ลูกนี้ เพื่อไปล้มเป้าแบคทีเรียทั้งสองเป้า โดยมีโอกาสเพียงสองครั้งเท่านั้น และถ้าพลาดไปโดนเป้าต้องห้ามเมื่อไหร่ คุณครูจะถูกทำโทษ
เรามาดูกันก่อนว่าคนแรกชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
แพตตี้ค่ะ
น้องแพตตี้ค่ะ คนต่อไปชื่ออะไรครับ
ชื่ออัลฟาค่ะ
อัลฟาครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
น้องพิมพ์ค่ะ
อ่าสามคนนี้คิดว่าจะช่วยคุณครูพึ่งได้ไหม ช่วยได้ไหมอัลฟา
ช่วยได้ค่ะ
มีอะไรจะบอกกับคุณครูพึ่งไหม
เอ็ม
ไม่มี มีไหม แล้วถ้าครูคุณครูพึ่งโดนลูกโป่งเป็นไงครับ ดีใจไหม
เอ่อไม่รู้
ไม่รู้อ่าคุณครูพึ่งครับ คิดว่าลูกศิษย์จะช่วยคุณครูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้นะครับ มีอะไรจะบอกกับลูกศิษย์ทั้งสามคนไหมครับ
วันนี้นะครูพึ่งรู้สึกว่าเสี่ยงมากเลยนะคะ ไม่เคยเสี่ยงอะไรอย่างนี้เลย ไม่อยากเป็นผึ้งชุบแป้งทอดนะคะ
อ่าเอางี้ดีกว่า ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัว ระวัง ไปได้ครับเด็กๆ
ลูกบอลจุลินทรีย์ยักษ์ลูกนี้มีน้ำหนักมากถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเกินกำลังของเด็กวัยนี้ แถมยังต้องกลิ้งขึ้นเนิน รวมถึงเล็งให้ตรงเป้าหมายอีกด้วย แล้วพวกเขาจะช่วยครูพึ่งได้หรือไม่
มาแล้วครับ ต้องหยุดตรงนี้นะ อ่า มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โดนไม่โดน โอ้โห ทำได้ครับ เย้ เอาละครับ เหลือโอกาสอีกครั้งเดียวเท่านั้นครับ จะทำได้หรือไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เด็กๆเตรียมตัว ไปได้ครับ เชิญครับ มา เล็งก่อนนะลูก เล็งก่อน อ่าได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ อ่า ได้ไม่ได้ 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 โอ้โห สำเร็จครับ คุณครูพึ่งรอดครับผม เพราะฉะนั้นเด็กๆ ก็รับไอเทมไปเลย
นมเปรี้ยวดัชมิลคิดทำมาจากน้ำผลไม้แท้ มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้แข็งแรง ปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคร้าย เหมือนกับแก๊งอนุบาลทีมสุดท้าย ที่จะต้องปกป้องคุณครู โดยพวกเขาแต่ละคนจะต้องสลับกัน โดยเริ่มจากการต่อบล็อกผลไม้ ให้ได้ถูกต้องจำนวน สาม ชิ้น จากนั้นก็ต้องวิ่งไปเตะฟุตบอล ใครเตะถึงไหนคนต่อไปก็เตะต่อตรงจุดนั้น มีเวลาคนละ ยี่สิบ วินาที บอลต้องเข้าประตูที่กำหนด แต่ถ้าพลาดเข้าประตูต้องห้าม คุณครูของเราจะต้องโดนสิ่งนี้
สามคนนี้คิดว่ามีแผนอะไรบ้างครับ
เตะ
เตะใช่แผนของเราเตะคงจะไม่ผลักแน่นอนนะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าทำไม่สำเร็จเห็นคุณครูไหมเห็นคุณครูไหมคุณครูวันนี้ยังสาวอยู่เดี๋ยวจะโดนแป้งกลายเป็นขาวทั้งตัวเลยน้องไทม์ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไทม์เตรียมตัวครับ เริ่มครับเชิญครับมา โอ้โหแผนเขาดีมากหยิบมาสองอัน อ่าเอาให้ลงล็อกให้ลงล็อกดีครับเหลืออีกสิบเอ็ดวินาทีครับ เริ่มเล็งก่อนเตะแล้ว โอ้โห แม่ ไปไกลเลยครับใกล้เข้าโกแล้ว
น้องไทม์ประเดิมเตะเป็นคนแรก แม้จะไม่โดนอุปสรรคใดๆ แต่แม่ บอลมันไปเข้าตรงมุมแบบนั้น งานยากสำหรับน้องคินที่เป็นคนต่อไปเลยครับ
พร้อมแล้วไปได้ครับทีมครับมาเลยครับมา เรียงให้เรียบร้อยก่อนเวลาตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบห้าวินาทีครับ อ่าโอ้โหเขาเรียงทีเดียวสองอันเลย นี่ไปลูกไปที่ลูกบอลเลยจัดการเขาจะทำยังไงเนี่ย นี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้โห นี่เขาเขี่ยแบบนักฟุตบอลมืออาชีพปุ๊บแล้วมีหันมามองหน้า อย่างนี้ด้วย คุณครูครับมีอะไรจะบอกลูกศิษย์ไหมครับ
ออโต้ครับ สู้ๆ
อ่าแล้วไงต่อครับ
คุณครูโดนแป้งไม่เป็นไรให้เด็กๆสนุกค่ะ
โอเคเดี๋ยวไม่เชื่อไม่เชื่อถามเด็กๆทั้งโรงเรียนดีกว่าคุณครูโดนหรือไม่โดนจ๊ะ เห็นไหมครับเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโดน <laughs> ออโต้พร้อมไหมครับ ฮัลโหลพร้อมนะครับพร้อมแล้วไปได้ครับเชิญครับ เร็วครับ สิบเจ็ดวินาทีครับ เหลืออีกสิบวินาทีครับออโต้ มาที่ลูกบอลเลยครับ เล็งนี่นี่ลูกบอลอยู่นี่เร็ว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 สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอย่างนี้ได้เหรอเตะเลยเตะเลย อ่า แม่อุตส่าห์เลื่อนแล้วนะ เออ เอาอีกทีอีกทีหนึ่งหนึ่งสองไป ไป ชอบตรงเขาก่อนเตะคือ มีรวมพลังด้วยอ่ะเออคุณครูครับเมื่อสักครู่นี้ถือว่าฟาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฟาวอย่างนี้คุณครูอยาก อยากจะเอาไงดีครับ
ให้โอกาสเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ให้โอกาสเด็กอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนในการคุณครูรู้ใช่ไหมครับ รู้นะครับว่าต้องต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะแต่ว่าแม่คุณครูใจดีเหลือเกินเราให้โอกาสดีกว่า ดีไหมครับคุณครู
ดีค่ะ
ดีนะครับเราให้โอกาสน้องอีกครั้งหนึ่ง
นับถือน้ำใจของครูจริงๆครับ ใจใจแบบนี้พี่มิ้วทำไม่ลงจริงๆครับ เอาเป็นว่าเราไปเอาใจช่วยน้องออตโต้กับโอกาสอีกหนึ่งครั้งกันดีกว่าครับ
ไปได้ครับ มามาแล้วครับเล็งดีๆ เย้ เย้ เก่งมาก เยี่ยมมากครับผมออโต้ทำสำเร็จครับ
และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่น้องๆฟันน้ำนมสามารถเปิดผนึกขุมทรัพย์รับนมเปรี้ยวดัชมิลคิดไปทั้งโรงเรียนได้สำเร็จยินดีกับเด็กๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนหน้าอนุบาล challenge จะบุกไปท้าน้องๆที่โรงเรียนไหน อย่าลืมติดตามรับชมรวมถึงกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
เด็กๆครับนมเปรี้ยวดัชมิลคิดเป็นไงบ้างครับ ดีมากวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ